ก็ขอกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้ก็มาอยู่กันในเกม Gold and Glory กันเหมือนเคยนะครับ วันนี้จะมาทำตามคำขออีกแล้วนะ แต่คำขอนี้คือแบบ <laughs> คือคำขอนี้ทำให้ผมทำคลิปโคตรนานเลย เอาเป็นว่า คำขอนี้ก็คือหาจุดซ่อนครับ กลัวโดนอะไรนะ พอดีเผื่อโดนทางบ้านเรียกใช้งานอะไรเงี้ย คุณแบบโอ้เราก็ต้องแบบ หาที่ซ่อนใช่ไหม คือจะได้แบบไม่โดนคนมาฆ่าอะไรเงี้ย แต่ถ้าเป็นผมอะผมไม่หาที่ซ่อนหรอกผม ตอนผมโดนเรียกเหรอไม่มีอ่ะ ส่วนใหญ่ผมแม่งทิ้งเกมแล้วก็ไปซื้อน้ำปั่น <laughs> คือบ้านผมอ่ะจะมีพวกรถน้ำปั่นมาใช่ไหมแล้วผม ก็คือตัวน้ำไอเกมเอาไว้ที่หลังได้เว้ยน้ำปั่นมาก่อน ไม่ว่าของจะใส่เซ็ตอะไรก็ตามโยนทิ้งแม่งตรงนั้นแหละ เราแม่งไปซื้อน้ำปั่นดีกว่า โอเค แต่วันนี้เราจะเข้าเรื่องกันเรื่อง ก่อนที่เราจะเข้าไปถึงเรื่องจุดซ่อนนะครับ เราจะมาอธิบาย2อย่างก่อน อย่างแรกนะครับก็คือ น้ำยา อยู่ไหน น้ำยาหายตัวนะครับ น้ำยาหายตัว แล้วก็ น้ำยาแปลงร่าง 2อันนี้เผื่อคนยังไม่รู้นะครับ มันเป็นยา คือส่วนใหญ่เขาไม่ค่อยมีใครสนใจยา2ตัวนี้มากเลยใช่ไหม เรื่องจุดซ่อนนะครับเนี่ยผมจะ พูดเกี่ยวกับน้ำยาแปลงร่างเข้าไปด้วยนะครับ ส่วนน้ำยาหายตัว อันนี้ผมจะอธิบายสั้นๆเลยนะ ง่ายๆเลย มันจะทำให้คุณล่องหนในระยะเวลา10วิ แต่คุณไม่สามารถเคลื่อนที่เคลื่อนไหวอะไรได้นะ จริงๆอ่ะ คนอาจจะงงว่าไอยาตัวนี้มีไว้ทำไมวะ มันโคตรไร้ประโยชน์เลย ใช่ครับ <laughs> ถ้าเป็นช่วงเปด้า ไอเนี่ยไร้ประโยชน์มากเลย แต่ตอนนี้มันมีประโยชน์แล้ว คือคุณพกไปได้นะครับ คุณเข้าแบบแดง คุณก็พกยาตัวนี้ ควรจะพกไว้นะ ผมเวลาไปฟาร์มลงแรงอ่ะ บางทีผมก็พกยาตัวนี้ ถ้าเกิดผมคิดจะเข้าแมปแดงอ่ะ ผมจะเอาพกยาตัวนี้ไปด้วย ตัวนี้มันมีประโยชน์อะไร ก็คือถ้าคุณกินปุ๊บใช่ไหม มอนมันจะหยุดตามคุณทันที <laughs> ใช่ ถ้าคุณกินปุ๊บอ่ะ มอนมันจะหยุดตามคุณทันที คือผมไปเห็นในเพจอ่ะ คือเขาบ่นกันเรื่องแบบ โอ้โห มอนแม่งตามไม่เลิกเลย คุณซื้อยาตัวนี้ไปครับ ยอมจ่ายเงินสักนิดนึง นิดนึงจริงๆนะ คือยาตัวนี้มันไม่แพงอ่ะ ขอไปดูราคาหน่อยนี้ในตลาดเท่าไหร่วะ หรือว่าราคามันขึ้นแล้วอะ ถึงการต่อสู้ โอ้ ขวดละ25เอง ขวดเนี่ย ขวดละ20ด้วย โอ้โห ราคาก็ไม่ได้แพงเนี่ย คุณไม่ซื้อไปใช้กันนะ กูยอมรับว่ามันกินราคาแต่มันก็แพงกว่ายาเขียวนิดเดียวเองไม่ใช่หรอวะ แล้วก็ ยาแปลงร่างครับ อันนี้ผมจะไปอธิบายเข้าไปในคลิปเลยนะ ในคลิปอะ จุดซ่อนอะอันนี้จะอธิบายครบแน่นกันไปด้วยเลย ก็เดี๋ยวเราไปดูกันในคลิปดีกว่าว่าจุดซ่อนมีจุดไหนมั่ง เรามาเริ่มที่จุดซ่อนจุดที่1นะครับก็ตรงนี้แหละ ขอบ map เลยครับมุม map ทุกมุมมุม map ทุกๆมุมนะครับสามารถซ่อนได้นะครับจำไว้เลยนะเรื่องนี้ เรามาเริ่มสถานที่ต่อไปดีกว่าผมอย่างที่ผมเคยพูดไว้อะมุม map ทุกๆมุมอะสามารถซ่อนได้หมดเลยนะครับ แล้วก็ตรงนี้เป็นสถานที่ซ่อนที่พิเศษหน่อยนะครับก็คือถึงเขาจะรู้อะ เขาก็ตามขึ้นไปหาคุณไม่ได้ยกเว้นโปรนะ ก็พอเรากระโดดขึ้นมาแล้วใช่ไหมโอเคเราเคลียร์ตรงนี้ก่อน แล้วก็ทำการเคลียร์กล่องพวกนี้นะครับ ยิงให้หมดเลยนะ ยิงให้มันไม่เหลือเลยสักอันพอ ให้อีกฝ่ายไม่สามารถกระโดดขึ้นมาได้อะโอเคนะ ดูกัน เราเคลียร์เสร็จแล้วตรงนี้ก็เป็นที่ที่ปลอดภัยที่สุดแล้ว เรามาดูสถานที่ต่อมาดีกว่าตรงนี้คือเราต้องไปแอบนิดนึงครับอันนี้ต้องใช้ดวงหน่อยนะ แต่ว่าคนเขาไม่ค่อยมาหรอกจุดนี้คือเขาจะผ่านส่วนใหญ่ครับเขาไม่ค่อยขึ้นไปข้างบนเนี่ยตรงนี้เนี่ยจุดนี้เลยเนี่ยตรงนี้จุดซ่อนครับ เราสามารถนั่งพักตรงนี้ได้เลย <laughs> นั่งพักนะไม่ได้นั่งฮิวนะนั่งฮิวมันมีเสียงครับโอเคนะรู้เรื่อง ตรงนี้แหละ เรามาดูสถานที่ต่อไปดีกว่าตรงนี้ทุกคนเคยจะมากันอยู่แล้วแหละไม่มีใครไม่เคยมาหรอกโอเคนะแล้วนี่ตรงนี้เลยจุดซ่อนจุดซ่อนเดี๋ยวเราเคลียร์มอนทั้งหมดนะครับก่อนจะซ่อนอ่ะโอเคมีคน กดย่อกดย่อโอเคเราจะไม่สู้นะครับแต่ก็กดย่อ เอาไป ตัวสุดท้ายเขาก็คืนให้ผม ก็ ผมก็ต้องเก็บอะเสียดายโอเคนะเราสามารถพักตรงนี้ได้เลยแบบมานั่งอะนั่งตรงนี้ได้เลย คือรอบนี้คือโจรตามผมทั้งเกมอะ <laughs> โอเคเรามาดูสถานที่ต่อมาดีกว่าตรงนี้เป็นจุดมีกล่องทองด้วยโอเคนะเดี๋ยวเราแอบมาด้านหลังนะตรงนี้ เข้ามาเรื่อยๆนะครับมันเป็นจุดที่คนเขาไม่ค่อยมากันอยู่แล้วอะ <laughs> ผมก็แอบมาซ่อนตรงนี้อยู่บ่อยๆอยู่นะ เนี่ยตรงเนี้ยโอเค ใครจะมาวะ ผมเชื่อเลยทุกคนไม่มาหรอกตรงเนี้ยโอเคเราสามารถนั่งพักตรงนี้แล้วซ่อนตรงนี้ได้เลยไม่มีใครมาแน่นอนครับยกเว้นจะเป็นโปรนะถ้าเป็นโปรนี่เขาเห็นเราอยู่แล้ว สถานที่ต่อมาครับสถานีตรงนี้ก็คือยอมรับครับมันเสี่ยงหน่อยนะแต่ว่ามันถ้าเกิด มันไม่จำเป็นจริงๆก็มาซ่อนตรงนี้ได้ครับ ตรงนี้จะเป็นจุด กล่องทองอ่ะก็คือเขาส่วนใหญ่เขาจะมาเปิดกล่องนั่นแหละโอเคเดี๋ยวเราเคลียร์อะไรให้เสร็จเรียบร้อยก่อนนะเคลียร์พวกมุ้งพวกมอนอะไรพวกเนี้ยเขาจะได้แบบเดินผ่านไปเลยอะไรเงี้ยบอกอะไรก็เอ้ยมีคนมาแล้วอ่ะไปดีกว่า นี่ข้างในนี้ครับข้างในนี้โอเคนะเดี๋ยวเราเคลียร์มอนข้างในด้วย เรียบร้อยแล้วก็พักสามารถพักตรงนี้ได้เลยแบบแอบตรงนี้เลย เขาไม่เห็นแน่นอนครับยกเว้นจะเป็นโปรอ่ะ โปรเห็นอยู่แล้วล่ะใช่ไหมล่ะ เรามาดูสถานที่ต่อไปกันเลยดีกว่าตรงนี้ค่อนข้างเสี่ยงนะครับแต่ว่าก็คุ้มที่จะแอบซ่อนถ้ามันแบบไม่มีที่จะซ่อนจริงๆนะหลังแรกเราต้องเคลียร์พวกนกพวกนี้ก่อนนะครับแล้วก็ลังนกด้วยนี่ครับตรงนี้เลย <laughs> ส่วนใหญ่ตรงนี้จะไม่มีคนมาอยู่แล้วครับ เรามาดูสถานที่ต่อไปกันเลยดีกว่า แต่ก่อนจะไปดูสถานที่ต่อไปขอเคลียร์ไอ้เจ้าบ้านนี้ก่อน ตอนแรกเป็นโหมดธรรมดาผมไม่อยากจะฆ่าใครหรอกนะ แต่ก่อนเข้าเกมมาผมเห็นนะ คือกล้าเอาดาบม่วงเข้ามาได้ยังไงกล้าเอาดาบม่วงเข้ามาได้อย่างไร ผมเลยวิ่งตามเลยครับ ผมไม่สนใจด้วย ดาบม่วงเล่ม 1,000 กว่าเลยนะ แพงมาก ผมไม่เคยคิดมาก่อนเลยว่าจะมีคนเอาของม่วงมาเล่นในแบบนี้ด้วย ของม่วงธรรมดาไม่เป็นไรหรอก ผมก็พอเข้าใจได้ แต่นี่ของม่วงที่ราคาเป็นพันน่ะ ดูดิเขาวิ่งหนีแล้ว จริงๆถ้าเขาแบบตั้งใจจะสู้เราจริงๆอะผมสู้ไม่ได้หรอกนะ ผมเอาของเขียวมาไง เรียบร้อยครับ โอ้ย เรามาดูสถานที่ต่อไปกันเลยดีกว่า สถานีตรงนี้คือคนไม่ค่อยมากันนะครับ ไม่รู้เป็นไร แต่สถานีตรงนี้คือแบบจุดซ่อนที่ชั้นดีเลยนะ ผมมาซ่อนบ่อยๆเลยอะในแรงด้วย ตรงเนี้ย โอเค คนเดินผ่านผมเต็มเลยอะ ผมบอกก่อนเลย ขอเคลียร์บอทก่อนนะ อันนี้บอทนะครับ เคลียร์ก่อน เคลียร์ก่อน เดี๋ยวรอให้ ตรงไหน ตรงไหน นี่ครับ ตรงกลางตรงนี้แหละ เนี่ย แต่เคลียร์ เราต้องเคลียร์มอนให้หมดก่อนนะครับ จริงๆอะ ตรงนี้มันอันตรายนะครับ มอนมันจะเป็นมอนกลายพันธุ์นะครับ นี่ใช่เลย เรามาดูจุดต่อไปดีกว่า จุดนี้เป็นจุดที่ผมนานๆจะมาซ่อนทีนะ แต่ก็ โอกาสเจอคนต่ำเตี้ยลีดินเลยล่ะ มันเป็นขอบแมปครับ ดังที่ผมเคยพูดไว้อะ ทุกขอบแมปสามารถซ่อนได้หมดนะ โอเค จุดนี้ จริงๆในคลิปนี้ผมลืมบอกจุดอีกจุดหนึ่งนะ ก็คือมันก็เป็นขอบแมปนั่นแหละ คุณก็ไปซ่อนเลยกันนะ คือสี่มุมอะ คุณไปซ่อนตรงไหนก็ได้ นี่ครับ จุดซ่อน โอเคนะ ไปที่ต่อไปกันเลยดีกว่า มาถึงอีกจุดหนึ่งที่ผมภูมิใจนำเสนอจริงๆนะ คือจุดนี้คือผมมาซ่อนบ่อยมากเลยนะ แล้วก็มีคนเดินผ่านกันรัวๆเลย ก็คือส่วนใหญ่คนเข้ามาแบบไม่ค่อยมาตรงนี้กันนะไม่รู้เป็นอะไร โอเค เดี๋ยวขอเคลียร์บอทก่อนนะครับ อันนี้บอทนะ โอ้โห บอทโคตรเก่งเลย จัดการก่อน จัดการพวก skeleton โอ้ยศัตรูเยอะเกินไปแล้ว โอ้ดูดิมันกินเลือดแบบบอทโหดมาก โอเค จัดการบอทเสร็จ นี่อะไรอ่ะ โอ้ นี่ครับ เปิดประตูเข้ามาในนี้ ปิดประตู คุณสามารถนั่งพักตรงนี้ได้เลย โอเคนะ จุดง่ายๆ อ่ะ เรามาถึงสถานที่สุดท้ายของคลิปนี้นะครับ สถานที่แห่งนี้ก็คือเป็นสถานที่พิเศษหน่อยนะครับ ก็คือถึงเขาจะรู้ว่าคุณอยู่ข้างบนอ่ะ เขาก็ไม่สามารถตามขึ้นไปได้ <laughs> เพราะมันขึ้นได้แค่ครั้งเดียวครับ ถ้าคุณอยากจะ ขึ้นอีกรอบก็คือคุณต้องลงมาแบบ ใช้สวิตช์เนี่ยลงมา แต่ถ้าคุณกระโดดลงมาก็คือคุณจะกลับไปขึ้นไปไม่ได้อีกแล้ว และสถานที่นี้ก็คือซ่อนได้อุ่นใจมากสุดที่ผมเคยเห็นแล้วมั้ง เป็นไงบ้างครับ สถานที่ซ่อนต่างๆที่ผมพอจะคิดได้นะ จริงๆมันมีมากกว่านี้แหละแต่ว่าพวกนั้นคือมันไม่ปลอดภัยพอครับ มันมีหลายจุดมากเลยนะ แต่มันไม่ปลอดภัยพอ คือถ้าเกิดคุณเจอคนนะครับ ผมแนะนำให้คุณกินยาแปลงร่างก่อนที่คนเขาจะมาใกล้ๆคุณนะ กินก่อน มันอยู่ได้ประมาณ 60 วินะ ประมาณนั้นแหละ ก็คืออยู่ได้นานอยู่นะ 1 นาทีนะ ก็คือกินไปอะ <laughs> ไม่ต้องไปเสียดายยามันหรอกครับ โอเคนะ แล้วก็ มีอะไรอีกไหม ผมขอนึกก่อนนะ มีอะไรจะพูดป่ะ ก็คือคลิปอะไรนะสิ่งที่คุณขอมา ผมกำลังทำแบบเร่งๆทำให้อยู่นะ ก็คือมันมีหลายคลิปมากเลย หลายอย่างด้วย มันเยอะอะ คือตอนนี้ก็ทำจนจะป่วยแล้วเนี่ย ไม่ใช่คนจะป่วย ทำจนจะตาย โอเคนะ ก็ part นี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ ไปเจอกันใน part หน้านะครับ part หน้าจะเป็นคลิปอะไรก็มาดอยดูกันนะครับ ไปละ บ๊ายบายครับผม ไปละ